สวัสดีครับ พี่น้องชาวเกษตร วันนี้มาลงปลาเพิ่มอีก 2,000 กว่าตัว เลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาติ นี่เป็นคลองไส้ไก่ ฝนตกใหม่เมื่อคืนนี้ บ่อนู้นอีกบ่อหนึ่ง แต่จะลงตรงคลองไส้ไก่นี้ไปหาทางด้านบ่อนู้น ให้ปลามันได้นี่ ไม่รู้จะโตกี่ตัว แต่เราไม่ต้องคาดหวังมากนะครับ ถ้าคาดหวังมากแล้วจะผิดหวัง เพราะบางคนไปคำนวณว่า โอ้ ปลาฉันลง 2,000 ตัว ประมาณ 6 เดือนต้องได้ตัวละกิโล ขายกิโลกรัมละเท่านู้นเท่านี้ คำนวณเม็ดเงินเอาไว้หมดแล้ว ถ้าไม่ได้ตามเป้าหมายก็จะทำให้เกิดความเสียใจ เสียใจแล้วก็ใจเสีย ใจเสียแล้วก็คือไม่อยากจะทำต่อ การทำเกษตรก็ต้อง อันดับแรกก็ให้พอมี พอกินก่อน แล้วอย่างอื่นค่อยว่ากัน ครับ นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ